รีวิวแบบหยกสวยๆ ส่งลูกค้านะคะ ท่านใดชอบแบบไหนแคปหน้าจอแล้วสั่งทำได้เลยค่ะ วงนี้นะคะแหวนหยกพม่าครอบตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวสลักอักษรจีนมงคลว่าเฉิงกงแปลว่าความสำเร็จค่ะ ดีไซน์นี้นะคะจะถอดตัวครอบไม่ได้นะคะ จะ fix ไปเลยค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะสร้อยประคำข้อมือหยกนะคะ แต่หยกอันนี้เป็นหยกกัวเตมาลานะคะ จะสีเขียวเข้มๆหน่อยนะคะประมาณ 6 มิลนะคะ ก็สวมใส่แล้วก็สบายข้อมือมากค่ะ สีจะเขียวเข้มๆใสๆนะคะ ส่วนแหวนวงนี้ก็เป็นหยกกัวเตมาลาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นสี blue ocean นะคะ นี่นะคะใสมากนะคะ เวลาสวมใส่ ใครชอบหยกสีแบบนี้นะคะ สวมใส่ไซส์เท่าไหร่สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ส่วนแหวนวงนี้นะคะ โมเดลเดียวกับแหวนวงแรกต้นคลิปเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ตัวครอบตัวเรือนสลักอักษรจีนมงคลว่าฟู่แปลว่าความร่ำรวยนะคะ คือตอนนี้จะมี 2 อักษรหลักๆนะคะ คือฟู่ร่ำรวยแล้วก็เฉิงกงแปลว่าความสำเร็จ แต่ถ้าใครอยากได้อักษรอื่นๆทักแชทมาปรึกษาได้ค่ะ ดีไซน์นี้นอกจากเพิ่มความสวยงามได้อักษรมงคลแล้วก็กันหยกกระแทกได้ด้วยนะคะ ส่วนโมเดลนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตัวแจ็คเก็ตเนี่ยมันจะสามารถใส่เข้าหรือว่าถอดออกได้นะคะ เผื่อบางวันเนี่ยอยากจะใส่หยกเดี่ยวๆก็ถอดตัวแจ็คเก็ตออกมาได้ค่ะ วงนี้ก็เป็นหยกขาวพม่าดูบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ครอบตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวสลักอักษรจีนมงคลเฉิงกงแปลว่าความสำเร็จค่ะ วงนี้ก็ดีไซน์เดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าวงนี้ลูกค้าเลือกเป็นหยกสีเขียว แล้วก็ตัวเรือนเป็นเงินแท้ชุบทองคำค่ะ สังเกตว่าหยกสีเขียวจับคู่กับทองคำก็ดูโดดเด่นนะ ส่วนใครชอบแหวนหยกสีฟ้านะคะ ก็ใช้หยกกัวเตมาลาได้นะคะ พวกฟ้าฟ้า blue ocean อย่างนี้เป็นกัวเตมาลานะคะ แล้ววงนี้สังเกตว่าอักษรจีนเนี่ยลูกค้า customize เองด้วยนะคะ เป็นเหมือนชื่อแซ่ภาษาจีนนะคะ สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครค่ะ สนใจทักแชทมาค่ะ พวกงานหยกประดับทองคำแท้เพชรแท้เรามีทำประกันขนส่งให้ไม่ต้องกลัวของหายนะคะ ส่วนกำไลหยกวงนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจโมเดลนี้สามารถสั่งทำได้อีกนะคะ เป็นหยกพม่านะคะ เอามาครอบตัวเรือนแบบเปิดปิดนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะสวมใส่เข้าที่ข้อมือได้โดยตรงไม่ต้องผ่านปลายนิ้วนะคะ จะทำให้สวมใส่ได้ง่ายสบายขึ้นนะคะ แล้วก็กระชับขึ้นด้วยค่ะ และการดีไซน์ที่ดีก็ทำให้ภาพรวมของกำไลเนี่ยดูสวยขึ้นด้วยค่ะ วงนี้มาพร้อมกับใบ cer การันตีเป็น naturaljadeite Type A นะคะท่านใดสนใจทำตัวครอบเป็นงานเงินแท้ทองคำแท้ทักแชทได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะถ้ามีงบสูงขึ้นนะคะ เลือกตัวหยกนะคะที่มาครอบเนี่ยเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ จะใช้งบสูงขึ้นแต่ว่าดูสวยงามนะคะ วงนี้หยกเนื้อใสมากนะคะ ครอบแจ็คเก็ตเงินแท้ชุบทองคำค่ะ ส่วนรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหยกสีขาวพม่านะคะ เนื้อวุ้นๆฉ่ำๆคล้ายๆหิมะค่ะ มาครอบตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาว สลักอักษรจีนมงคลว่าฟู่แปลว่าความร่ำรวยนะคะ คือหยกสีขาวพอจับคู่กับตัวเรือนสีเงินมันก็ดูสบายตาเรียบหรูดูดีนะคะ ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ท่านใดสนใจแบบนี้ก็สามารถสั่งทำได้เลยค่ะ ใส่ไซส์แหวนเท่าไหร่สามารถปรึกษาได้ค่ะ ส่วนแหวนหยกรอบนิ้วเดี่ยวๆนะคะ ถ้าต้องการสวยๆนะคะ แบบมีเกรดเราก็มีแบบคล้ายๆวงนี้นะคะ เนื้อเขาจะแบบดูอิ่มน้ำฉ่ำวาวตลอดเวลานะคะ หรือใครอยากได้หยกสีเขียวโทนอ่อนหน่อยนะคะ สีเขียวใบไม้แบบนี้ก็สามารถทักแชทมาปรึกษาได้เลยค่ะสำหรับใครมีงบประมาณสูงขึ้นนะคะ ถ้าตัวแจ็คเก็ตต้องการทำเป็นทองคำแท้ก็สามารถทำได้นะคะ อย่างวงนี้นะคะ ตัวแจ็คเก็ตที่ครอบจะเป็นทองคำแท้ 9K นะคะ โดยเราจะมีนะคะใบรับรองเปอร์เซ็นต์ทองให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีใบ cer หยกให้นะคะ วงนี้นะคะเป็นแหวนหยกแท้นะคะ jadeite Type A นะคะ ครอบแจ็คเก็ตทองคำแท้ 9K นะคะ สลักอักษรจีนมงคลว่าฟู่แปลว่าความร่ำรวยนะคะ นี่นะคะ กระดาษสีขาวที่คนถืออยู่นะคะ เป็นใบรับรองเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ คือไม่ว่าจะสั่งเป็นทอง 9K 14K 18K เราจะเช็คเปอร์เซ็นต์ทองว่าได้มาตรฐานก่อนส่ง และร้านเราทำประกันขนส่งให้ด้วยค่ะ